เรื่องเด่นๆเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ หยิบไพ่มาสามใบ มีแต่เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าคนเกิดวันนี้เด่นเรื่องโชคลาภที่พากันแห่แหนเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นการเสริมดวงช่วงนี้ให้บริจาคทำทานกับคนยากไร้บ่อยๆ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณมีโชคลาภได้มากขึ้นได้ปังขึ้น เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้มีความก้าวหน้านะคะ อะไรที่เราคิดไว้นะคะ มันก็จะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ แล้วก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เหมาะที่จะดำเนินเรื่องโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนนะคะ รวมถึงการมองช่องทางธุรกิจที่เราจะต้องลงทุนเพิ่ม นี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องงานเนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของบริวารค่ะ ที่จะนำเรื่องร้อนอกร้อนใจเข้ามาหาคุณนะคะ ตอนนี้ก็คุมเข้มเขาไว้สักนิดนึง ส่วนการเงินค่ะ การเงินคนเกิดวันนี้ระวังไว้สักนิดนึงนะคะนะ เพราะว่าเอ่อหากคุณเนี่ยคิดจะไปช่วยเหลือใครนะคะ จะต้องดูเงินในกระเป๋าของคุณด้วย ไม่อย่างนั้นนะ ช่วยเหลือเขาเขารอดตัวเราเดือดร้อน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์กังวลใจแล้วก็ต้องเตือนกันเลยนะนะคะสำหรับเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังตอนนี้ คนที่เกิดวันนี้นะคะ จะมีดวงของการมีอุบัติเหตุจากของมีคม แล้วก็การใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับการใช้อุปกรณ์เครื่องมือการใช้ของมีคม ระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาท สำหรับเลขมงคลค่ะ คือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด